บีทาเก้นชาหมักคิดถึงโปรไบโอติกคิดถึงบีทาเก้น
พี่คิดว่าเขาจะกินได้กี่ชิ้นคะ
หนึ่งร้อยค่ะ
ร้อยสิบห้า
ประมาณเจ็ดสิบห้าค่ะ ประมาณเจ็ดสิบห้าเหมือนกันค่ะ
กินต๊อกได้ประมาณสองร้อยชิ้นค่ะ
ตอนนี้ครับได้เวลาที่ผู้เข้าแข่งขันจะต้องมารับโจทย์เซอร์ไพรส์ในรอบแรกกันแล้วครับ
วางมือสักแป๊บครับผมหยุดก่อนหยุดก่อนมารับโจทย์ไปก่อนเร็วโหนำเยอะไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดเยอะเร็วมาเอาเอาไป เออผม สูงครับเออเอาไปวางก่อนอย่าเพิ่งเปิดนะอย่าเพิ่งเปิดนะ เอออย่าเดิมไม่พูด เอาไปวางไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งเปิดนะอย่าเพิ่งเปิดนะ
ได้รับโจทย์เซอร์ไพรส์กันเรียบร้อยแล้วล่ะครับสำหรับทั้งสามคนเรามาดูกันที่คนแรกคุณเบียร์ได้รับโจทย์เซอร์ไพรส์มาเป็นยัดให้เข้าก็ตามชื่อเลยครับพี่เบียร์เกมเนี่ยพี่เบียร์จะต้องยัดลูกปิงปองให้เข้าไปในลูกโป่งให้ได้จำนวนห้าลูกด้วยกันเห็นแบบนี้ไม่ใช่ง่ายๆเหมือนยัดแจ็คใส่กีตาร์ไฟฟ้าหรอกนะครับผม
โอเคพี่เบียร์เข้าใจกติกานะครับอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับรีบทำให้เสร็จให้ไวจะได้กลับมาทำภารกิจหลักต่อนะฮะ
มันก็ไม่ง่ายนะ
เรียบร้อย
คนที่สองคุณเต้ได้รับโจทย์เซอร์ไพรส์มาเป็นเกมเลี้ยงให้ถึงเกมเนี้ยเหมาะมากสำหรับหุ่นอย่างพี่เต้เขานะครับเพราะต้องใช้ทักษะความพริ้วไหวในการเดาะลูกโป่งให้ลอยเหนือหัวพร้อมกับการย้ายขวดบีทาเก้นและหลบสิ่งกีดขวางไปให้ได้นั่นเองต้องใช้สมาธิไปพร้อมๆกับความคล่องตัวจริงๆนะครับเกมนี้ยังไงก็รีบๆนะครับเดี๋ยวคนอื่นจะแซงหน้าไปไกลไม่รู้ด้วยนะ
เริ่มรู้กติกาคุณไม่หยิบแล้วครับผมหยิบสิครับผมเอาขวดไปวางนะครับคุณเต้
อ่ะดอกไปด้วยเออ
เออ
ค่อยๆเดินนะ
ไอ้ไอ้เหนือหัวเออระวังลื่นนะระวังลื่นนะระวังลื่นนะ นี่ไง
นี่ไงโอ้
นี่ไง
ย
นี่เนี่ยตลกมืออาชีพเห็นไหมผมบอกแล้ว
นี่ ทุ่มทุน
ระวังลื่นลื่นรอเลย
ทุ่มทุนด้วย เฮีย
เออ
เออเอาดอกกลับมาดอกกลับมา
เอากลับมานะกลับมานะเราอย่าเราอย่าบอกเขาระวังลื่นอีกทีนะระวังลื่น
ไอ้นี่
เอ็ดเอ้สักพักหนึ่งเอาละเอาโอ้โห
เออนี่
นี่มันตัดตัดตัด
โอ้โห
นี่ นี่ลูกโป่งเออดูพี่ติ๊ก
นี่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 
โอ้โหเหม็นเหม็นปากเลยโอ้โห
เออนี่คือเหม็นเล่นๆนะฮะ
เหม็นจริงๆนี่แหละครับ
เออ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 อ่ะเดาะไปอ่ะครบแล้วมา
มามามาดอกกลับแล้วมาทำภารกิจหลักเลยฮะ ลองเรื่องที่เดิมนะฮะ
เออ
พอแล้วเจ็บแล้ว
ไปคนต่อมาฮะมาพี่ติ๊กมา
นี่
เฮ้ย
เอาพี่เสก
เรามาพี่เสกเว้ย
เรามาดู
โอ้โหไปแล้ว พี่
เรียบร้อย
พี่ถือแล้วมันแปลกๆว่ะ
ถือสองอันนี้ใช่เลยเหรอ
ห้าอันนี้คือต้องบอกว่าว่าเคลียร์นะฮะ ปิงปองไปอยู่ในลูกโป่งห้าอันเรียบร้อยครับทำภารกิจหลักต่อเลยครับผม
ยอดเยี่ยมเลย
และคนสุดท้ายของเราคุณจ๊อบได้รับโจทย์เซอร์ไพรส์มาเป็นเกมท่ายาก ไม่ต้องตกใจนะครับคุณผู้ชม ชื่อเกมไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด เกมเนี้ยพี่จ๊อบจะต้องทำท่าทางตามจิ๊กซอว์ที่ทีมงานเตรียมไว้ให้ครบทั้งหมดห้าท่า เกมนี้ต้องอาศัยความยืดหยุ่นพอสมควรเลยครับ อาจจะยากพอสมควรแต่ก็ไม่ยากสำหรับพี่โตชีริกติ๊กชีโร่ถูกไหมครับ
นี่ผมต่อให้เป็นหกท่าเลยเออปุ๊บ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 นี่
เอ
เออเดี๋ยว
ดูดูดูป๊อปคอร์ตรงนี้ไม่เอานะ
แจ๋ไม่เอานะ
ไม่ยากนะพี่
ครับผม
พอพี่จ๊อบ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห
เอาพี่
เอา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  เฮ้ย
เป็นไง
ว้าวว้าว โอ้จุกเลย
ยังครับยังไม่อิ่มครับแต่เริ่มเริ่มรู้สึก เหมือนมันเลี่ยนแต่แต่ก็ยังกินได้
เออ ด้านขางนึงนะ
ข้างๆเดี๋ยวเขาก็จุก <laughs> เขากินเยอะ
การแข่งขันผ่านมาครึ่งทางแล้วครับพี่พีทครับ
ต้องมีจุกเจิกกันบ้าง
นี่เลย
สักหน่อยสักหน่อยสอง
เอานี่พี่พีทก็เรียกว่าเป็น big fan ด้วยดื่มเป็นประจำที่บ้าน
ตอนนี้ที่บ้านนี่กินกินแทนข้าวแล้ว
เออติดตู้เย็นไว้เลยใช่ไหมฮะ
ช่วยดีมาก
โอ้โห
เป็นไงฮะ
ใช่แล้วฮะคุณผู้ชมครับเรากำลังพูดถึงนะครับบีทาเก้นชาหมักคอมบูชาครับชาหมักที่มีโปรไบโอติกที่มีชีวิตครับและที่สำคัญครับผลิตจากผู้ผลิตอย่างบีทาเก้นฮะบีทาเก้นชาหมักคอมบูชาครับรสชาติเปรี้ยวหน่อยๆหวานนิดๆครับดื่มแล้วอร่อยชื่นใจจริงๆหาซื้อได้ง่ายทั่วประเทศไม่ดื่มไม่ได้แล้วครับ
อืม
เอากูไปเล่นที่บ้านนะ
เฉียบ
เป็นเป็นห่วงพี่ติ๊กเป็น ไม่น่ารอดนะพี่ติ๊ก
อ๋อมั่นใจครับผมได้เรื่อยๆแค่นี้จิ๊บจิ๊บ
เอาไปคืนเอาไปเอามาให้พี่เอาไปคืน
ตอนนี้ความรู้สึกเป็นไงมั่งพี่เบียร์
เริ่มได้ได้ครึ่งหนึ่งแล้ว
อุ้ย
ได้ครึ่ง
ยังโอเคดิ
พอครึ่งทางเขากินที่ครึ่งหนึ่งนี่คือการวางแผนสอง
ฮะ
เดี๋ยวเราให้พี่เบียร์ทานก่อน
ได้ครับพี่
มาเราไปหาพี่
มามาหาพี่จ๊อบกันนะ
มามาพี่จ๊อบกันไป
หรือว่าพี่ติ๊กนั่นเองนะโหนี่เขายังดู enjoy สนุกสนานกับการกินอยู่เลยนะพี่พีทตอนนี้ถามจริงๆรู้สึกไงบ้าง
เบรกแรกคือเรากดไปหมดแล้ว
อ่า
พอเบรกเกมแค่นั้นแหละเกมปุ๊บเราเริ่มตีกลับขึ้นมา
เราไปหาพี่แจ๊ดกันเดี๋ยว
ไปไปไปฮะไปเอาพี่จ๊อบเต็มที่แล้วพี่นะไปฮะ
โอ้โหเรียกว่าสถานการณ์นะ สูสีกันเลยทีเดียวนะโอ้โหดูจากถ้วยที่เขากินกันมาเนี่ย
โห เฮ้ยเราข้ามเขาไปเถอะเชื่อ
เออเดี๋ยวมายืนใกล้ๆกันเดี๋ยวโดนป้อน
ไป
เหงา
เหงาเหงา
อยากอยากอยากได้หมดนะอ่ะอันนี้มีการวางแผนการกินระยะยาวยังไงบ้าง
เออ
กินไปเรื่อยๆครับ
นี่แล้วปกติเราเป็นคนกินเรื่อยไหม
ไม่เรื่อยนะครับ
เหรอ
ไม่เรื่อยนะครับเนี่ย
น่ะ
ลองถามแจงดูไหม
อะไรนะฮะ
ลองถามแจงดูไหม
ไม่ต้องไปถามว่า
กูรู้แล้วทำไมมันถึงกินได้
เอาอีกสักคำไหม
เราบอกคนดูดีกว่า
เอาอีกสักคำไหม
โอ้ย กินว่างกินเองบ้าง
เอากินเข้าปากครับแต่ว่าตอนนี้พี่พีทผู้เข้าแข่งขันดูแล้วจะสนุกสนานกันอยู่นะคุณผู้ชมครับแต่ว่าสิ่งที่เขาต้องเตรียมตัวนั่นคือโจทย์เซอร์ไพรส์ในรอบสุดท้ายนั่นเองฮะ
อืม เฮ้ย
การแข่งขันเดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วครับสำหรับศึกดวลต๊อกบกกีของเราในวันนี้แต่ละคนนี่ยังสู้กันยิบตาไม่มีใครถอยเลยจริงๆแต่ว่าโจทย์เซอร์ไพรส์รอบที่สองของเราก็มารออยู่แล้วด้วยและโจทย์ในรอบนี้เราจะให้ทั้งสามหนุ่มก๊อปปี้โชว์ของเราเล่นพร้อมกันทั้งสามคนโดยเกมนี้มีชื่อว่าสลับร่างและกติกาก็คือทั้งสามคนจะต้องทำการจับฉลากภายในโหลขึ้นมาโดยในโหลนี้จะมีชื่อดาราศิลปินต่างๆหากใครหยิบได้ชื่อใครก็ต้องทำท่าทางโดยห้ามออกเสียงและให้คุณพีทของเราตอบให้ถูกว่าที่ใบ้นั้นเป็นใครหากใครทำให้คุณพีทตอบถูกเนี่ยก็จะได้รีบกลับมาทำภารกิจหลักต่อได้ต้องบอกเลยนะครับว่าเกมนี้ไม่ยากสำหรับพี่ๆก๊อปปี้โชว์ของเราเท่าไหร่เพราะดูเหมือนว่าจะเข้าทางยังไงก็รีบใบ้ให้ถูกกันแล้วกันครับเพราะเวลาใกล้จะหมดแล้ว
เอามาล้วง
อ่ะเดี๋ยวจะทายเฮ้ย
เอ้ย เออมามาเดี๋ยวผมเปิดให้ผมเปิดให้
เอาให้ได้นะให้ได้นะ
ดู ใบท่าทางเอ้ยง่าย อ่ะดูดูเออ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 ดูดูดูเลย
ไหนไหนดูก่อน ปามี่
ไม่ใช่ยังไม่ดู อ่ะดูอ่ะจำได้แล้วนะ อืม
วะ
เออเออเออไปอีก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 
พรศักดิ์
เพลงกำลังมาตอนเนี้ยสั่ง
จตุรงค์มกจก
เออดีทีที
อ๋อเหมือนเหมือน
อืม
ใครวะ
อืม
หญิงลีเออ
เออ
เออคุณปัญญา
เออถูกครับผมเออ
จะบ้าเหรอ
ผมจะต้องบอกอย่างนี้มาถูกตั้งแต่แรกแล้ว
เออ มาทำโจทย์กันก่อนครับพี่ติ๊กครับอ่าโอเคลงมา
มาเลย
นี่ดิดูลีลาเขา
นี่แล้วมือติดหาเลยนะ
มาโจทย์คนต่อไปนะครับ
ดูสิ
โอ้ยง่าย ดูนะเออพร้อมไหม
เอาเอายังอ่ะ
มาพี่จ๊อบพร้อมมา นักร้องนักร้องเอ้ย
อ๋อ คุณปัญญา
โอ้ยไอ้บ้า ไม่ใช่
พงศิษฐ์คัมภีร์ อาจารย์ยิ่งศักดิ์
เฮ้ยทำกับข้าวอร่อยแบบว้าย เออเอาเอาอีกนิดนึง เง
เจี๊ยบเชิญยิ้ม
แทงก็แทงหน่อยอีกแทงทีแทงทีนึง
อ่ะยิ่งยงโอ้
โอ้ อ๋อ นี่ไง
อ๋อท่านนี้
พี่ยิ่งยงยอดบัวงาม
ทำไมทำเหมือนอาจารย์ยิ่งศักดิ์
เป็นแอดเลยนะแอดคาราบาวเลย
อืม
โอเค
ไม่ยากอันนี้ดูดูอย่าห้ามห้ามห้าม
จบเลย
ตู่ภพธร
ได้ได้
คอยที
มา
พี่ป้อมมัสนี
อ้าว
เขาคือใครวะ
อนุโลมให้ออกเสียงให้ได้นิดนึงเอาฮัมฮัมเพลงเขาหน่อย
เอาอันนี้หนึ่งผม
เอาเอาเสียงฮัมฮัมเพลงเขา
ชีดน้ำตา
เออเอา
อ๋อ พี่แคทเอ้ยพี่แบงค์พี่แคท พี่แคทพี่แบงค์วงแคท
เออถูกไหม
อ๋อ
ถูกครับถูกถูก
เออ
เดี๋ยวอันนี้เราก็ต้องเอาใจช่วยเขานะให้เขาทำภารกิจหลักนะ
ครับครับครับ โอเค
เพราะอีกสักแป๊บเดียวก็จะหมดเวลาแล้ว
ใช่แล้วลูกพี่
เต็มที่กันนะทุกคนนะฮะ
ลุยกันเลยฮะ
นะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
เมื่อคืนก็เพิ่งซอยจูแล้วเน้นโอ้โหทั้งก้อยทั้งจุมันแน่นอยู่ในท้องอยู่แล้วเมื่อคืนนี้ไม่น่าแวลาลาบเลยเมื่อคืนเนี่ย
เล่นเกมเสร็จไปเรียบร้อยแล้วเก่งกันทุกคนนะพี่นะ
เอง
เออสมมติเราเดินไปหน้าร้านก็เฮ้ย
แน่
เฮ้ย เฮ้ยคุณคุ้นนี่ ไปทักเขาหน่อยทักเขาหน่อยเฮ้ยเราคุ้นหน้าป่ะคนเนี้ยนี่นวีแชมป์
ใครอ่ะ
The Eater
นี่ที่วีเขาเป็นแชมป์กินหมูเต๊ะ
ใช่แชมป์แมนยูเป็นแชมป์เพราะตอนนั้นเขาติเขาเป็นทีมเออเป็นไงน
ใช่ครับ ใช่มัน มันอยู่ชนะ
อ่ะ
วีเป็นไงมาไงเนี่ย
ฮะ
The Eater มานี่
วันนี้อ๋อวันนี้ว่าจะมาลองกินเผ็ดดูครับเพราะว่าเห็นเขาบอกว่ามาม่าร้านนี้เผ็ด
อ๋อ นวีถามนี่หน่อยหลังจากเป็นแชมป์ The Eater แล้ววันนั้นเรามาในธีมของเสื้อแมนยูเด็กแมนยูใช่ป่ะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
เอาหรอเขาใส่เสื้อแมนยูมา
เออเขาใส่เสื้อมาเลย
จะมันอยู่แข่งเลย
เฮ้ยแต่จริงๆแล้ว
โอ้โหชุดใหญ่เลย
ทีมทีมอื่นไม่สนเลยวันนั้นน่ะเล่นอยู่ทีมเดียวเลย
อืม แล้วเขามีนี่เขามีการนี่นะใครแพ้ต้องมีการถอดเสื้อแล้วอะไรนะสัก
จริงเหรอ
อ่าใส่เสื้อใส่เสื้อเราไงเด็กเด็ก
อย่างเลยใช่ป่ะ เออ
ไม่คือต้องบอกนิดหนึ่งว่าตัวซอสหนึ่งหนึ่งอันที่เราเนี่ยมันมันจะมีหนึ่งห่อหนึ่งชุดแบบนี้อยู่ในหนึ่งซอง
อืม อ่า หรอแล้วนี่เราใส่ไปกี่ชุดอ่ะ
เออ
โอ้โห
พี่
เอาตรงๆว่ากูคุยกับเขาเปิดแล้วกู
กูก็แกไม่ผมก็เพิ่ง ก็พี่พี่มาทัก
แล้วเดี๋ยวลองนับดู
อ่ะ
หนึ่ง สองสามสี่
ห้า
ห้าซอง
ไอ้บ้า
เดี๋ยวนะ อันนี้มันเผ็ดคูณสี่คุณใส่ไปห้าแล้วผมกินไปยี่สิบเท่านะ
เอางี้
ยังไง
เราไหนเราเท พี่คิดว่ากินได้ไหมเอางี้ผมมีอะไรให้เอาปะล่ะ
อ่ะ
พี่ชอบแมนยูปะล่ะ
ชอบชอบมากอยู่แล้ว
ชอบใช่ไหม ผมให้เวลาพี่ถ้าไหนๆพี่ชอบกินเป็ดอ่ะ
แฮ่แฮ่
กินเห็ดอ่ะ
แฮ่
กินเผ็ดอ่ะถูกแล้ว
แฮ่ แฮ่
ไม่ไหนๆพี่ชอบแบบนี้ใช่ป่ะ
อ่ะว่าไป
มาไหนๆแบบนี้นะ
อืม
พี่ชอบแมนยู เดี๋ยวผมจัดตั๋วให้ไปดูลิเวอร์พูลเลย
เฮ้ย
อื
หูรางวัลใหญ่
ม
เอาไหมล่ะ
เอ้ย
รางวัลก็น่าลิ้มลองเลย
ได้ปะเอาดีๆถามจริงพี่ ผมแม่งปากพร่อยแต่พี่ให้นะ
อุ้ย
เอางี้นะวีห้านาทีถ้านาวีทำได้
ซีดเลยเหรอ อ่า
ผมให้
อืม
ไปดูแมนยูที่โอลด์แทฟฟอร์ดเลยครับที่อังกฤษเลย
ขนลุกเลย
โอเค
จับเวลาได้ทีมงานทีมงานจับเวลาเลยฮะ
ลองดูครับลองดู
มาดูขนลุกเลย
เอาล่ะครับท่ามกลางศึกดวลต๊อกบกกีอยู่ดีๆก็มีศึกมาคั่นระหว่างการแข่งขันที่นวีแชมป์เก่าแฟนแมนยูของเราจะต้องกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบเผ็ด extra ในเวลา ห้า นาที เพื่อพิชิตตั๋วไปดูบอลถึงประเทศอังกฤษแหมรางวัลใหญ่ขนาดนี้บุญหล่นทับชัดๆแต่จะทำได้ไหมเนี่ยช่วงหน้ามาลุ้นกัน
อันนี้อย่าขยับแรงนะฮะ
ทำไมครับ
ทำไมอ่ะ
มันเป็นคอนโดแล้วก็มีตึกหลายชั้นมันอาจจะคว่ำลงมาทันทีเลย
ดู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 